เฮ้ย
เบาๆผมมาช่วยคุณ
เอมี่ คุยกับใครในห้องน้ำอ่ะ เอมี่
เอาไงเอา
ทำไมล็อกประตูเนี่ย เปิดสิ ไม่เปิดใช่ไหมได้ มันอยู่ไหน
พี่เคน อะไรเหรอคะ อะไรอยู่ไหน ที่นี่ไม่มีใครนะคะมีแค่หนูคนเดียว
ไม่มีงั้นเหรอฮะ แล้วเมื่อกี้นี่คุยกับใครล่ะหรือว่าคิดจะร้องให้คนช่วยแล้วหนีออกจากที่นี่สินะ ฝันไปเถอะ เพราะคนอย่างเอมมี่เนี่ยหนีพี่ไม่พ้นหรอกเฮ้ย
หนูไม่ได้คิดจะหนีนะคะ คือเมื่อกี้ พี่เคนอาจจะได้ยินหนูร้องเพลงหรือเปล่าเมื่อกี้หนูร้องเพลงแล้วหนูก็คุยคนเดียวค่ะ
ร้องเพลงเหรอ <laughs> วันนี้อารมณ์ดีมากนักหรือไงถึงร้องเพลงอ่ะฮะ <laughs> ก็ดีเหมือนกัน ถ้าอารมณ์ดีวันนี้ พี่ว่าพี่จะขออาบน้ำด้วยสักหน่อย จะได้เล่นกับเอมมี่ไง
พี่เคนคะ หนูอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ ถ้าพี่เคนอยากจะเล่น เราไปเล่นกันข้างนอกไหมคะหรือว่าไปเล่นที่เตียงก็ได้ค่ะ
<laughs> เล่นบนเตียงน่ะพี่ชอบที่สุดเลย <laughs> รีบแต่งตัวแล้วก็ตามพี่มานะ
ค่ะ
ถ้าขืนชักช้าแล้วก็โดนดีแน่
เอาไงดีวะเนี่ย
อุ้ย ถูกเวลานี้วะ กำลังเปิดให้ครับ
สวัสดีครับ ผมเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านข้างๆเนี่ยครับ พอดีผมทำน้ำแตงโมปั่น ก็เลยมาให้ลองชิมครับ
ฮะ แตงโมอะไร ไม่เอาไม่กิน ผมทำธุระกับแฟนผมอยู่ ไม่มีเวลาว่างมาต้อนรับใครทั้งนั้น อ๋อนี่มาใหม่ใช่ไหม งั้นก็กลับบ้านไปซะ
เดี๋ยวสิครับ ดื่มสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเสียน้ำใจหมด
โอ้ยก็บอกให้รีบกลับไปไง
เฮ้ยคุณ
พี่เคนคะ อร่อยมากเลยค่ะหนูว่า ชิมสักหน่อยก็ดีนะคะใช้เวลาไม่มากหรอกค่ะเดี๋ยวเราค่อยไปทำธุระกันต่อก็ได้
เออ งั้นกินก็รีบกลับไปแล้วกัน ก็รสชาติดีนี่ อ่ะ
นี่ คุณใส่อะไรลงไปอ่ะ
ผมแค่ใส่ยาสลบนะคุณ แต่มันไม่อันตรายหรอกนะ อีก10 นาทีก็คงตื่นอ่ะ ผมว่าตอนนี้เรารีบไปดีกว่า
แต่ฉันไปสภาพนี้ไม่ได้หรอกคุณ ฉันขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
ให้ไวเลยคุณ เราไม่มีเวลาขนาดนั้นนะ
ค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยทำไมปวดหัวจังวะเนี่ย เฮ้ย นี่มัน นาฬิกาผู้ชายนี่ ถ้าไม่ใช่ของเรา จะเป็นของใครวะ โอ๊ย น้อยเอมมี่กล้าโกหกฉันเหรอ โอ๊ย
ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมให้รีบอ่ะ ถ้าแฟนคุณตื่นขึ้นมาแล้วจะทำยังไง
ยังไม่ตื่นหรอก
แย่แล้ว คุณ ผมว่าเรารีบไปกันดีกว่า เฮ้ย
จะไปไหนกันเหรอครับ
พี่เคน
พอดีว่าผมจะพาผู้หญิงคนนี้ไป
นี่ของคุณหรือเปล่าครับ
อ๋อ ของผมเองครับ ขอบคุณนะครับ
ของแกเองเหรอฮะ แกรู้ไหมว่าฉันเจอมันที่ไหน เจออยู่ในห้องอาบน้ำนี่แหละ แกคิดว่าฉันโง่มากนะหรือไงฮะ รีบออกไปเลยนะก่อนที่ฉันจะแก คิดว่าจะแน่ เอมมี่ ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าถ้าแกโกหกฉันน่ะแกจะต้องเจออะไรบ้างมานี่
พี่เคนปล่อยนะหนูเจ็บอะพี่เคนปล่อยนะ
มันนี่มันนี่ นี่แกกล้านอกใจฉันเหรอเอมมี่ แกเอากับมันกี่รอบละอีนางโสโครก งั้นแกก็อยู่ในนี้จนกว่าแกจะกลายเป็นผีแล้วกัน
ชีวิตฉันคงไม่มีวันหนีพ้นไปจากไอ้เคนเลยใช่ไหม เลือกสามีผิดคิดจนตัวตายจริงๆ ชีวิตของฉันตอนนี้ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว
เฮ้ย คุณ เป็นอะไรหรือเปล่า
ออกไป อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันไม่อยากหนีหรือไม่อยากไปไหนอีกแล้ว ฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกแล้ว ฉันอยากจะหลับตา แล้วก็ไม่ต้องมีชีวิตอยู่ให้มาเจอเรื่องพวกนี้ทุกวันฉันอยากหนีให้พ้นฉันหนีเท่าไรก็ไม่พ้นสักทีอะ
คุณใจเย็นนะ ชีวิตคุณอะมีค่ามาก มีค่ามาก จนคุณไม่ต้องมาจบชีวิตเพราะไอเนี่ย ผมว่ามัน ควรได้รับกรรมที่มันทำไว้นะ
ออกไป
ก็ว่าเสียงดังโวยวายอะไรกัน ที่แท้ก็มีหมาแอบเข้าบ้านนี่เอง ครับคุณตำรวจช่วยผมด้วยครับ พอดีว่ามีโจรขึ้นบ้านผมครับช่วยผมด้วยนะครับ รีบมาด่วนเลยนะครับครับ
พี่เคนนี่พี่เป็นบ้าไปแล้วเหรอ
อวดดีนะแกฮะ
เฮ้ย ตบผู้หญิงอ่ะไม่น่าตัวเมียไปหน่อยเหรอวะ
โอ้นี่ หนีแกกล้าด่าฉันเหรอ ในชีวิตนี้ฉันไม่เคยมีใครด่าฉันมาก่อนนะเว้ย
หยุดนี่นะ นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจคุณตำรวจคะ ไอ้นี่แหละค่ะ ที่มันเป็นโจรที่ฉันโทรไปแจ้งอะค่ะ
หมวด เอาตัวไปโรงพัก
ครับเฮ้ยปล่อยนะเว้ยปล่อยโอ้ย
เดี๋ยวไงเชิญพวกคุณสองคนไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะคะ
ครับ คุณ ไม่เป็นไรแล้วนะคุณปลอดภัยแล้ว
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ที่ช่วยให้ฉันหลุดพ้นจากไอ้เคน
ครับ ไม่เป็นไรนะ